นี่ค่ะ ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ วิชาต่อไปให้ใบ้หวยนะคะ จัดไปค่ะ นี่นะคะ เขียนแล้วนะ ขออนุญาตพับใส่เข้าไปก่อนนะ เจ้าพ่อจะลงนะคะ เจ้าพ่อ ในนี้นะคะจะเป็น 0 ถึง 9 นะคะ มาค่ะ เลขแรกค่ะเจ้าพ่อ สองตัวพอนะ เจ้าพ่อ เอา วางจ้าเจ้าพ่อ เลขแรกนะคะ เลขแรกดูกันค่ะ ลุ้นค่ะ ลุ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมอ่ะ หมายเลข 6 นะคะ 6 นะ ใส่ไปเหมือนเดิมค่ะ ตัวที่สองค่ะเจ้าพ่อ เขย่าก่อนแล้วเนาะ เออ อันนั้น เออ อ่ะ มา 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 ร้อยตาเจ้าพ่อ <laughs> แป๊บนึงนะคะ เอามาค่ะ ตัวที่สองนะคะ นี่ค่ะ 1 นะคะ เรียบร้อยค่ะ นะคะ น้องมาบอกหวยแล้วนะคะ ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวยนะคะ